สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ <laughs> เพราะยังเขินๆอยู่เลยว่าเรียกคุณผู้ชมเนี่ย เพราะว่าโพสนึกว่าเออมันก็ดีนะ เหมือนรายการทีวีดี สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะโป๊จะมาพูดถึงสิ่งที่โป๊พูดไปแล้ว แล้วก็ลบไปแล้วก่อนที่โป๊จะตัดต่อนะคะ ขอเมาให้ฟังก่อน เมื่อวานนี้เนี่ยโป๊นะไปหาสถานที่ใหม่โป๊เลือกไปที่บ้านอดีตผู้พิพากษา บ้านอดีตผู้พิพากษา ลิ้นพันกันหมดแล้วอ่ะบ้านเขาอะสวยเลยอ่ะทำเนียนว่าเป็นบ้านของตัวเองก็บอกทุกคนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของโบ๊ทนะคะ บ้านเขาหลังใหญ่นะคะ ถ้าใครสนใจจะดูนะคะ ไปหาดูแล้วกันโบ๊ทมีคลิปตัดเอาไว้แล้วของเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นับจากวันนี้นะ วันนี้ก็เลยมานั่งอยู่ที่บ้านตัวเองร่มรื่นไปหาสถานที่ใหม่แดดร้อนมากเลยอ่ะโป๊ก็เลยตีรถกลับบ้านดีกว่านะคะ ทุกคนว่าวันนี้โป๊แต่งตัวเป็นยังไง เดี๋ยวให้ยืนให้ดู ไม่เห็นหัวหัวขาด <laughs> หมุน ดูเกือบเกิบ เกิบ โอเค นั่ง <laughs> ทุกคนว่าแต่งตัวเป็นยังไงวันนี้โอ๊ตหรอโป๊ก็ว่าโป๊แต่งตัวเหมาะกับตัวโป๊แหละ ก็หน้าก็ไม่ได้แต่งเพราะชอบแต่งหน้าเบาๆในเวลาไปพบปะผู้คน หรือไปกินข้าวกับมิสเตอร์ที่จะต้องไปในสถานที่ที่พบปะผู้คนประมาณนี้นิดๆหน่อยๆหรือไปเที่ยวนะคะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยโป๊จะไม่ได้แต่งหน้าจะแค่ลงครีมแล้วก็ครีมบำรุงแล้วก็กันแดดเท่านั้นเองอะ่ะเพราะว่าชอบปล่อยให้หน้าตัวเองเปื่อยๆใสๆหน้าใสแต่ผิวคล้ำๆหน่อยนะในเรื่องของการแต่งตัวเนี่ยโป๊จะพูดให้ฟัง ในสิ่งที่โป๊เห็นระหว่างที่ไทยกับที่อเมริกาที่นี่นะคะ จะพูดเป็นแนวกว้างๆละกัน เพราะว่าโป๊ก็ไม่ได้ไปอยู่ที่รัฐอื่นๆในอเมริกา เพราะโป๊จะอยู่ที่เดลาแวร์ที่เดียวนะคะ ว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวไปเห็นนู่นนี่นั่น มีเพื่อนโบ๊ทคนหนึ่งนะคะเขาก็อยู่ที่อเมริกาเนี่ยแหละ เขาเล่าให้โบ๊ทฟังว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดนะไม่ได้อยู่กรุงเทพครั้งหนึ่งกลับไปไทยแต่งตัวธรรมดาเหมือนคนอยู่อเมริกาไง ผู้คนในละแวกนั้นละแวกบ้านที่ไม่ใช่ในครอบครัวตัวเองนะ ถามว่าเฮ้ยคนอยู่เมืองนอกแต่งตัวแบบนี้เหรอวะ เพื่อนโบก็ฮะ แล้วมันต้องแต่งยังไงล่ะ <laughs> เขาก็บอกว่าดูลูกสาวบ้านนั้นสิ เขาเป็นสะใภ้คนญี่ปุ่น โอ้ยมันแต่งตัวแฟชั่นจ๋าเลย นี่นะคะคือประเด็น ถ้าเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบนะ แฟชั่น ของไทยกับอเมริกาเนี่ยนะ ที่ป้าโอ๊ตเห็นนะบ้านบ้านเราอะล้ำกว่าเยอะเลยในเรื่องของการแต่งตัวของผู้คนนะไม่ไม่เกี่ยวกับแฟชั่นในการออกแบบดีไซน์ดีไซเนอร์อะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะ ไม่พูดถึงแบรนด์เนมหรือตลาดนัด หรืออะไรที่เกี่ยวกับยี่ห้อไม่ไม่พูดถึงนะ เวลาเรา ดู ที่ไทย เวลาใครไปไหนออกจากบ้านต้องแต่งตัวหัวจดเท้าเนี้ยบเลยในส่วนใหญ่นะ แต่มันก็จะมีในความต่างที่ว่าถ้าไม่ใช่คนเมือง ก็แต่งตัวที่ดูดีน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นคนเมืองก็จะแบบว่าโอ้โห มีเป็นเหมือนแคทวอล์กเดินกันทีเดียวในอย่างในกรุงเทพเงี้ยเพราะอยู่ในกรุงเทพก็จะมีตลาดใหญ่ ขายเสื้อผ้าเกี่ยวกับแฟชั่นอะไรไปเลยถูกไหมแต่ในต่างจังหวัดเนี้ยอาจจะมีน้อยหน่อย ส่วนในประเทศอื่นของเอเชียเองดูในทีวี ดูใน YouTube ดูในอินเทอร์เน็ต อย่างญี่ปุ่นเกาหลีพวกเนี้ยเขาก็แต่งตัวกันเหมือนกันไหมเด็กวัยรุ่น แล้วก็ญี่ปุ่นก็จะมีอะไรน่าลงน่ารักคิกขุเขาก็แต่งตัวกลับมาที่อเมริกาเนี่ยนะผู้คนที่โบเห็นน่ะเขาแต่งตัวธรรมดามากธรรมดาจริงๆ ไม่มีแบบออกมาจากแคตตาล็อกอะไรอ่ะเสื้อผ้าเขาอ่ะมันจะออกมาตามอากาศตามฤดูกาลอย่างถ้าเป็นฤดูหนาวเงี้ยเขาก็จะแต่งกันมิดชิดก็ฤดูร้อนก็จะเปิดกันหน่อยเขาก็จะแต่งเหมือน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 กันนะอย่างเย็นเย็นนิดนึงอย่างฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิเงี้ยมันก็จะเย็นเย็นเบาๆก็จะเริ่มมีสีสันขึ้นมาบ้างแต่สีสันของเสื้อผ้าที่อเมริกาเนี่ยนะคะมันไม่ได้เหมือนกันทั้งประเทศอะเพราะว่าร้านที่มีขายอะมีขายไม่ได้เหมือนกันทุกที่ด้วยอะแล้วส่วนใหญ่อะ โป๊จะซื้อทางออนไลน์ซะมากกว่าเราจะซื้อของจีนเพราะมันเป็นแบบที่โป๊ชอบมากกว่าที่นี่ซื้อออนไลน์มันก็ต้องเสี่ยงระหว่างคุณภาพจะใส่ได้ใส่ไม่ได้นะมีร้านที่ซื้อประจำที่ใกล้ๆบ้านแล้ว คือโป๊ไม่ได้สนใจแบรนด์เนมนะโป๊สนใจดูถ้าโป๊ชอบแล้วราคาไม่แรงมากโป๊ก็ซื้อสีสันของอเมริกาเนี่ยสีที่เห็นหลักๆก็คือจะเป็นสีแบบตุ่นตุนตุนสีดำสีเทาหรือไม่ก็เวลาเขาผสมสีกันน่ะโป๊ว่ามันผสมสีกันแล้วมันดูไม่สดใสเลยในในสิ่งที่โป๊มองนะสีเหลืองอ่อนๆคาดดำชมพู เข้มๆคาดดำโทนตุ่นๆนะคะการแต่งตัวของผู้คนน่ะไปตามร้านอาหาร
แบบที่
ร้านถึงขั้นว่ามันจะต้องแต่งตัวเต็มยศเต็มที่ไงเพราะที่นี่เนี่ยที่โบ๊ทเรียนรู้มานะเขาจะมีแบ่งประเภทการแต่งตัวด้วยว่าเป็นแบบทางการเป็นแบบกึ่งทางการเป็นแบบพิถีพิถันอะไรเงี้ยเขามีเป็นภาษาอังกฤษนี่ปุ๊บพยายามพูดเป็นภาษาไปสถานที่แต่ละที่อย่างเงี้ยเขาก็จะมีกำหนดเหมือนกันก็จะมีกำหนดว่ามันต้องระดับไหน ต้องแบบว่าสุภาพแค่ไหนด้วยไง อย่างเช่นเป็นสัมภาษณ์เป็น citizen เขาอะนะคะพวกก็จะนึกถึงว่าสถานที่ราชการถ้าเราไปติดต่ออะไรเกี่ยวกับราชการไปสมัครเรียนต่อไปไปสัมภาษณ์งานไปอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแต่งตัวแบบราชการสุภาพที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะคะ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดเราอยู่ส่วนไหนของอเมริกา เราอยู่เมืองที่เป็นเมืองธุรกิจไหมที่ผู้คนเขาแต่งตัวกันแบบนั้นไหมอย่างเราเห็นในหนังอะในหนังฝรั่งบางเรื่อง ก็จะใส่แบบสูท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 กันผู้หญิงก็จะแต่งตัวดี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 กันแต่บางเรื่องก็จะเป็นแบบอยู่ท้องทุ่งชนบท มันจะเป็นท้องทุ่งชนบทอะเยอะ เสื้อยืดตัวหนึ่งกางเกงยีน หรือกางเกงขาสั้นรองเท้าคีบรองเท้าหูหนีบพวกนี้เขาก็ใส่กันนะไปร้านอาหารนะคะ ก็ไม่ใช่ทุกที่ทุกรัฐเหมือนกันที่จะต้องใส่เต็มเต็มยศเต็มที่แต่งเต็มที่ว่าไม่ได้พูดว่าอะไร สถานที่ของมันไปอย่างที่โบ๊ทอยู่บริเวณที่โบ๊ทอยู่อ่ะเขาก็แต่งตัวธรรมดามันไม่มีกำหนดหรอกตัวให้ดูดีภูมิฐานมากขึ้นดูหรูดูหรูขึ้นอะไรประมาณนี้นะที่เรียกว่าหรูหรูถ้าพูดถึงหรูคงจะนึกภาพออกแถวบ้านโบ๊ทไม่มีนะคะ ที่อื่นอ่ะมีแล้วอย่างที่เราเห็นในทีวีหรือในข่าวพูดถึงเรื่องวงการแฟชั่นเนี่ยในรัฐที่โบ๊ทอยู่อ่ะมันไม่มีแบบนั้นนะจะมีอยู่ในรัฐที่มันเป็นเมืองใหญ่ๆอย่างนิวยอร์กอย่างเงี้ยมีแหละแฟชั่นก็มีคนแต่งตรงแต่งตัวคนทำงานธุรกิจทำงานออฟฟิศอะไรมันก็เยอะมันก็จะมีใน ละแวกจะเป็นไอเดียของเรื่องการแต่งตัวและแฟชั่น ความแตกต่างระหว่างที่นี่กับบ้านเราได้มั่งนะอยู่ที่ว่ามันอยู่ตรงไหนนะโบอยากจะพูดถึงสิ่งใกล้ตัวโบที่โบมองเห็นก็สาวๆที่เรียกตัวเองว่าเมียฝรั่งนะคะ บางคนน่ะโบดูจากในใน YouTube ก่อนโบไปดูแล้วโบตกใจการแต่งตัวของเขาอะ <laughs> ทั้งเรื่องแต่งหน้าเครื่องประดับไม่ทุกไม่พูดถึงชุดที่เขาใส่นะชุดที่เขาใส่อะถ้าเขาเลือกมาแล้วว่าสวยก็คือสวยอะเวลาเขาใส่อะ ชุดอะแล้วก็เครื่องประดับแล้วก็หน้าเนี่ยมันไปกันคนละทางไง บางครั้งอะมันก็เยอะไปไงป้าโอ๊ตเข้าใจนะว่าแต่ละคนเขาก็มีสไตล์ของเขามีแนวของเขาแต่ว่าอยากจะให้มองดูในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วๆไปเขาดูแล้วเออมันสวยมันดีไม่ใช่ว่าทำไมล่ะก็ฉันอยากจะแต่งแบบนี้อ่ะมันเรื่องของฉันก็เรื่องของคุณก็จริงอ่ะบางทีอ่ะคุณใส่แล้วมันเยอะไปบางครั้งแต่งหน้าอย่างเงี้ย คุณต้องดูแบบที่คนทั่วไปเขามองว่าเออแบบเนี้ย มันสวยมันดีไม่ใช่ปะมาใส่สีใส่สีใส่สีเต็มเลยแล้วกลายเป็นละครลิงอะ <laughs> ป้าโอ๊ตเคยนะตอนหัดแต่งหน้ากับเพื่อนๆในอเมริกานี่แหละโอ๊ตก็ทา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 แล้วมีคอมเมนต์มาดูที่วิดีโอโบอยู่ครั้งหนึ่งโอ๊ตเคืองเคืองอ่ะ พอย้อนกลับไปคิดใหม่ตอนที่คิดได้แล้วว่าป้าโอ๊ตขำไงขำตัวเองอ่ะ คำคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าแก้มเนี่ย มันแดงมากไงเขาบอกแก้มคนหรือตูดลิงเนี่ยทำไมมันถึงแดงขนาดนี้
อย่าเข้าข้างตัวเองว่าฉันน่ะแต่งดีแล้ว สวยแล้ว
คนทั่วไปอ่ะในหมู่มากอ่ะเขาอาจจะมองว่ามันไม่สวยก็ได้ไงโอ๊ตรู้นะว่ามีคนที่เขามาให้กำลังใจคุณ no สน no care ค่ะเธออยากแต่งยังไงแต่งไปเลยค่ะจัดไป มันก็ใช่ no สน no care แต่มันเป็นอะไรที่คนอื่นเขามองไม่ดีอ่ะคุณอยากให้คนอื่นเขามองไม่ดีไหมล่ะใครๆก็ต้องอยากให้คนอื่นพูดถึงว่าเออแต่
แต่งหน้าสวยจัง แต่งตัวสวยจัง
อย่าไป no สน no care ทั้งหมดไง มันต้องสนต้องแคร์บ้างไง แล้วอย่างเครื่องประดับที่ใส่อีกอะ บางทีอะมันก็เยอะไปไง <laughs> ถ้าคุณสร้างมันขึ้นมาเพื่อจะทำให้ เวลาคุณออกมาพูดโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยใน YouTube ของคุณอย่างเงี้ยคุณจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนเข้ามาดูสนใจเป็นเอกลักษณ์อันนั้นปุ๊กก็เข้าใจนะ ถ้าคุณทำให้มันเป็นเอกลักษณ์แบบที่มันเข้ากับสิ่งที่คุณพูดถึงอ่ะแล้วดูดีอ่ะจะดีกว่าหรือเปล่าไงลองพิจารณาตามเหมาะสมนะเสื้อผ้าที่เลือกใส่นะ
พูดถึงตัวป้าโอ๊ตนะ
ก็ชอบแต่งตัวแบบเด็กๆเลยอ่ะจนอายุใกล้ๆสี่สิบมันมันหลายปีมาแล้วอ่ะแล้วหลานสาวโอ๊ตอ่ะมาทักบอกว่าน้าโอ๊ตน้าโอ๊ตแต่งตัวเหมือนหนูเลยอ่ะตอนนั้นแหละทำให้โอ๊ตอ่ะมาดูตัวเองใหม่ว่าเราไม่ได้เป็นวัยรุ่นแล้วอ่ะถ้าแต่งแบบเด็กๆเกินไปมันก็ไม่อย่างหลายๆคนนะคะเวลาแต่งตัวอยู่บ้านแต่งตัวไปข้างนอกในชีวิตประจำวันการใช้ชีวิตปกติทุกๆวันเนี่ย บางครั้งคุณคิดไหมว่า มันเยอะไปอย่างบางคนน่ะแต่งตัวเพราะว่าเขามีกิจกรรมที่ต้องทำในลักษณะที่เขาแต่งตัวแบบนั้นน่ะอยู่เป็นประจำอย่างนักธุรกิจ หรือคนที่จะต้องไปออกงานปาร์ตี้สังสรรค์บ่อยๆเขาก็ต้องแต่งตัวแบบประมาณนึงตอนที่เขาอยู่บ้านเขาก็อาจจะแต่งตัวอีกประมาณนึงแต่มันก็อยู่ที่ว่า สถานะทางการเงินหรือสังคมเขามันเป็นแบบไหนอีกอ่ะคุณลองมองดีๆว่าบางทีอ่ะ มันไม่เข้ากับชีวิตประจำวันของคุณหรือเปล่าไงแล้วมันเยอะเกินไปหรือเปล่าโป๊ไม่ได้แบบว่าจะมายุ่งเรื่องส่วนตัวของใครหรือเรื่องการแต่งตัวอะไรของใครหรอกนะหลายๆคนน่ะ โป๊ว่ามันเกินหลายๆคนเขาก็ดีอยู่แล้วก็ดีไปนะแล้วถามถึงโป๊เองอ่ะโป๊เป็นยังไง โบก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของโบอยู่เรื่อยๆอะนะ จากที่เคยแต่งแบบเด็กๆเงี้ยมันก็เกินไปอะแล้วก็เรื่องของการแต่งหน้าอย่างเงี้ยก็เอาแค่พอดิบพอดี เราไม่ใช่เป็นนักแสดงที่จะต้องนำเสนอเรื่องแฟชั่น หรือว่าในเนื้อหานั้นๆ เป็นการใช้ชีวิตปกติประจำวันทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ บางถ้ามันเยอะเกินไปอ่ะคุณก็นึกถึงแล้วกันว่าคนที่เขามองคุณทั่วๆไปอ่ะ เขาจะมองว่าคุณเป็นตัวตลกไหม ถ้าคุณไม่สนไม่แคร์จริงๆเลย แล้วคุณโอเค อันนั้นก็โอเคไปอะนะ ถ้าคุณอยากที่จะดูดีในสายตาของคนอื่น ทุกครั้งคุณลองมาดูซิว่าไอ้สิ่งที่คุณแต่งอยู่ แต่งหน้าแต่งตัวหัวจดเท้าเลยเนี่ย ดูดีในสายตาของคนอื่นไหมอะที่บอกว่าไม่ไม่แคร์สายตาของคนอื่นเลยอะบางอย่างอะมันก็ต้องแคร์ปะ <laughs> กว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟังนะคะ ขอให้มีความสุขกันกับทุกๆกิจกรรมแล้วก็ทุกวันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ